สวัสดีค่ะ Turnitin EP นี้นะคะ ก็ยังอยู่กับบรรณารักษ์เฟย์อีกเช่นเคยค่ะ EP นี้เฟย์จะมาพูดถึงการสร้างห้องเรียนสำหรับอาจารย์ค่ะ จะมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะที่จะให้นักศึกษาสามารถส่งไฟล์งานเข้าสู่ระบบได้นะคะ อาจารย์เนี่ยจะต้องสร้างคลาสหรือว่าสร้างห้องเรียนก่อนนะคะ โดยแต่ละห้องเรียนนะคะก็สามารถมีหลายวิชาได้ แล้วในแต่ละรายวิชานะคะ ก็สามารถสร้างชิ้นงานหรือว่า assignment หลาย ๆ อันได้ค่ะ โดยเวลาที่จะสร้างคลาสนะคะ หรือว่าสร้างห้องเรียน ก็ให้มาคลิกที่ add class ตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าจอดังภาพนะคะ โดยอาจารย์ค่ะจะสามารถเลือกประเภทของห้องเรียนได้นะคะ เลือกเป็นประเภท Standard หรือว่า Master ก็ได้ค่ะ ห้องเรียนแบบ Master นะคะ ก็จะสามารถเพิ่มผู้ช่วยสอนหรือว่า TA ได้ แล้วก็เพิ่มห้องเรียนย่อยๆ หรือว่า Section ได้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตั้งชื่อห้องเรียนกำหนดรหัสผ่านค่ะ เลือก subject ที่เกี่ยวข้องกับห้องเรียน เลือกระดับการศึกษาของนักเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็กำหนดวันหมดอายุของห้องเรียนค่ะ แล้วก็กด submit เพื่อไปต่อได้เลยค่ะ หลังจากสร้างคลาสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นเป็น class ID แล้วก็ class name ค่ะที่เราตั้งไว้นะคะสำหรับ Master Class นะคะ ก็จะมีตัวไอคอนบวก section แบบนี้ เอาไว้สำหรับให้อาจารย์เนี่ยเพิ่มรายละเอียดแล้วก็เพิ่มผู้ช่วยสอนได้ค่ะ ก็ถ้าจะเพิ่มผู้ช่วยสอนนะคะ ก็คลิกไปที่บวก section ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้กรอกเป็นชื่อจริงนามสกุลของผู้ช่วยสอนรวมไปถึงอีเมล แล้วก็กด submit ค่ะ แล้วระบบนะคะก็จะขึ้นให้กรอกเป็นชื่อประจำห้องเรียนย่อยนะคะ แล้วก็กำหนดรหัสผ่านที่ใช้เข้าห้องเรียนย่อยด้วยค่ะ แล้วก็กด submit นะคะ จากนั้นนะคะระบบก็จะแสดงเป็น class ID แล้วก็ class enrollment key ของห้องเรียนย่อยค่ะ อาจารย์นะคะก็สามารถนำ2ตัวนี้นะคะ ไปแจ้งให้นักศึกษาหรือว่า TA ได้ค่ะ หลังจากที่สร้างห้องเรียนย่อยเสร็จนะคะ ก็จะมี section 1 โชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการสร้างห้องเรียนแล้วก็สร้างห้องเรียนย่อยนะคะ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะ แต่หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามพวกเรามาได้ที่เพจ Facebook Thammasat University Library หรือจะเป็น Line @tulibrary ก็ได้ค่ะ Turnitin EP หน้าบรรณารักษ์เฟย์จะมาพูดถึงเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ